วันนี้เกิดเรื่องอัศจรรย์กับเจ้าหมีต่อตอปิโดและ pomni กันอีกแล้วนะครับน้องๆเมื่อสามเพื่อนเกลอสุดน่ารักของโลก Roblox ได้เข้ามารวมตัวกันเรามาดูกันดีกว่าว่า วันนี้ใครจะได้ล้างจานถ้าเกิดชนะ map นี้โอ้โหทุกคนกลายเป็นสปริงไปหมดเลยอย่าลืมมาเด้งเด้งดึงดึงแล้วก็กด subscribe let's go
อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map สปริง obby เย้ ดูสิ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่ดู
กระโดดไปไหนเนี่ย นี่ตัวพวกเรากลายเป็นสปริงกันหมดเลย ถ้าเกิดเรากดดึงนะเนี่ย เห็นปะมันก็จะกระโดดเป็นสปริงดึงจึงจึงจึง
หนึ่ง
แล้วก็ถ้าเรากดค้างฟืบฟืบ โอ้โห โอ้โห เล่นพร้อมกันเลย มาไปกันดีกว่า มาดูซิว่าถ้าเราเป็นสปริงเนี่ย เราจะข้ามได้ไหม เป็นอะไรเจ้าหมี อะไรเนี่ย ด่านนี้ง่ายๆ โอเค ก็แค่กระโดดใช่ไหมหนึ่งสองสามดู
อืม
เย่
อืม
มาดึง ดึงไปแล้วเจ้าหมี
นี่
ฟืบโอ้โห สบายมากครับดี
ไปดูพลังเดอะฮักปิ้ว
นี่ทั้ง pomni กับเจ้าหมีนี่ชิลมากเลย แล้วก็ลงมา checkpoint
อันนี้เรียกว่า checkpoint เหรอ
ใช่ checkpoint อันนั้นน่ะปึ๊บ
เนี่ยโดด
ชึบกระโดดขึ้นมาตรงนี้
ถึง ถึง
โอ้แบบง่าย ชิลมากปึง นี่นี่กระโดดอ
มัน เหมือนคนืเลยอันเนี้ย
ด ชึบป๊าบเหยียบตรงเป้าพอดี
ไหนดูดิเป็นไง
<laughs>
อิ้ว
โอ้โห
อืม
มาแล้ว
ที่จริงมันก็เดินธรรมดาก็ได้ปะเนี่ย
เหมือนบิลลี่เลยตัวเนี้ย checkpoint โอเคปึ๊บ
นี่ดูดิ
มาโอ้ยเหยียบบ้านเหยียบบ้านเจ้าหมีเหยียบบ้าน
อืม นี่ไงเหยียบบ้านแป๊บนึงเจ้าต่อตอปิโดแป๊บนึง
ชึบ ปึ๊บ หา
มีอะไรให้กินไหม
เออทำไมอ่ะ
เพราะฉันจะกินบนเรือและขี้บนหลังคาไง
นี่พูดอะไรเนี่ย pomni เขาอยู่ด้วยเจ้าหมี
เอ๊ะ pomni เหรอน่าจะสนิทกับฉันแล้วมั้งเนี่ยเจอกันหลายอี
เออ
พีเหลือเกิน
โอ้แย่แล้ว pomni พูดอะไรสักหน่อยสิมากกว่าหัวเราะเนี่ย
ฮะ
ฉันเนี่ยเหรอ ฉันพูดเยอะไม่ได้เพราะว่าหน้าฉันเศร้าอยู่ เดี๋ยวฉันกลัวว่าฉันจะร้องไห้ว่าฉันไม่ผ่านด่านยังไงล่ะ
นี่นี่นี่อยากอยากอยากหายร้องไห้ไหม
อะอยากอยากอยาก
กระโดดลงไปกระโดดลงไป
อะโดดลงไปเหรอ
ใช่ใช่โดดลงไป
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห
เจ้าต่อตอปิโดรีบไปกันเร็ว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 ฉันว่าเดี๋ยว
แล้วแล้วมันอันไหนเนี่ยอันเนี้ยฟึบ
ไม่รู้ฉันโดดไปแล้ว
งั้นเราไม่เลือกนะปะเฮ้ยนี่ไงอันนี้เหรอ
ไม่ต้องเลือกโดดไปเลยเนี่ยโดดก็ถึงนะเนี่ยโดดไปเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อมันไม่ต้องเลือก
โดดมายังเราไม่ต้องเลือกแล้วโดดมาเลยเนี่ยโดดมาเร็ว
ฮึบ เรียบร้อย อ่ะอันนี้ก้อนเมฆ
ดึงก้อนเมฆ
ก้อนเมฆดึงฮึบ
นี่ก้อนเมฆก้อนเมฆ
จึง มาแล้วอืบ
อึ๊บนี่ไง
อ่ะดึง ว้าวว้าวว้าวช่วยฉันก่อนช่วยฉันก่อนโอเค
นี่ ไม่ช่วยไม่ช่วย
ฮึบ ฮึบฮึบข้าม
นี่เจ้าต่อตอปิโดเห็นฉันไหมว่าฉันอยู่ไหน
โอ้ไหนโอ้กลมกลืนบ้างกลมกลืน
สีเดียวกันเลย
ใช่ใช่สีเดียวกันเลยฟืบปีนเฮ้ยปีนได้ดูสปริงปีนได้
กดแล้ว
เอาเอาฟืบมาแล้ว
อย่าปล่อยให้มันแซงอย่าปล่อยให้มันแซงเราต้องนำก่อนอย่าต้อง
โอ้โหอันนี้คือสปริงยักษ์
นี่ไงอย่าอย่าอย่าเบียดฉัน อย่าเบียดฉันบอกไปก่อนไปเลยไป
นี่อย่าเถียงกันฉันนำแล้ว
ไม่นำหรอกแข่งกันปะล่ะใครแพ้คนนั้นล้างจานวันนี้
โอ้โหเฮ้ยเจอฉลาม
นี่ไงนี่ไงโดน
รอด้วย
นี่ไงใครแพ้ล้างจานนะบอกไว้ก่อนเลย
ไม่ฉันจะไม่ล้างจาน
นี่เลย
ไม่ เดี๋ยวรอฉันหน่อย เฮ้ย
ไม่รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขึ้นไปดึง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 
ไม่แกบอกไว้ก่อนเลย
โอ้รอด้วยรอด้วยฮึบเด้งไป ฮึบชาร์จชาร์จ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปแล้ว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 ฮึบชาร์จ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 
เกม Squid Game
ไปแล้วนี่ขึ้นมาครับสายลุงอุ้ยเจ้าหมีทางไหน อุ้ยตามเจ้าหมีดีกว่าฮึบดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนำมาตั้งนานโดน
ไปเลยไปเลยไปเลยนั่นแหละนั่นแหละเอาไปแล้ว
นี่เลยไปไปไปเจ้าต่อตอปิโดไปก่อนเลยท่านอนุญาตให้แกไปก่อนเลย
แกก็ไปสิแกก่อนเลย
ไปดิไป
ฉันไปเองเดี๋ยวฉันไปเองนี่แน่
อุ้ยอุ้ยมันถูกด้วย pomni มันถูก
ไปก่อน ไป ไป
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวสิ
อย่าอย่า
เดี๋ยว
อย่าแย่งที่
เดี๋ยวสิ
ฉันต้องหาต้องเป็นที่หนึ่งบอกไว้ก่อนเลย
รอด้วย
นี่ไง
อุ้ยอันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัว
นี่ไงนี่ไง
อุ้ย ดึง ดึงเออชาร์จ
นี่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 น้ำหมอน้ำหมอ
เขาวงกตเขาวงกต
ผมนี่มันมั่ว
เขาวงกตกระโดด เดี๋ยวนะก็กระโดดเข้ามาข้างบนสิทำอะไรกันอะ
นั่นน่ะดิทำอะไรกันตั้งนานเนี่ยดูดิ
ทำอะไรกันอะ
มาถึงแล้วแล้วแกจะบอกฉันทำไมเนี่ยฉันก็รู้เลยดิ
เออนั่นแหละสิอุ้ย เฮ้ยเดินได้ปะ
แซงอะนำ
เบอร์เกอร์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 อย่า
ตรงนี้ที่หนึ่งบอกไว้ก่อนเลยพวกแกสองคนต้องล้างจานบอกไว้ก่อน
ดีไปแล้วแซงแล้วเหยียบได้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 ไปแล้วไปแล้วจ้าเฮ้ยไปแล้วจ้าขบวนขบวนขบวน
ว้าว
เอายังไม่ผ่านยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
ได้ไม่ได้อุ้ย
ยี่ ยี่
ไปแล้วไปแล้วตอปิโด
ไป
ไม่ออกมาจากตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งเจ้าต่อไปเลย
สองสิอะไรอ่ะ
นี่คูณพันคูณพันคูณพัน
ร้อยสิ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสี่
หนึ่งคูณหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่ง
เท่ากับสาม
ศูนย์สิหกสิบลบหกสิบเท่ากับ
สิบหกสิบ
ศูนย์ มั่ว ยี่ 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 อีกแล้ว มาอีกแล้ว
ฉันนำแล้วฉันนำแล้วฉันไม่ยอมต่อตอร์ปิโดฉันจะผลักเธอตกลงไปนะ
ทำไม ไม่คือประเด็นคืออะไรรู้ปะ
ผลักกันไปเลยผลักกันไปเลยไม่สนว่า
ประเด็นคืออะไรรู้ปะแบบ obby ทำไมมันชอบมีอะไรอย่างนี้เอ้า
แซงแล้วแซงแล้ว
เดี๋ยว ฉันไม่ได้เข้า checkpoint เหรอเนี่ย
Oh my god.
โอ้โหกลับมาที่เดิมเลย
สมน้ำหน้า
แย่แล้ว โอ้ป้าจืบเออ
นี่โดดโดดโดด นี่ไงหนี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 
โอ้ยโดดโดดไม่ผ่านหรอกเว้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 
หลบไปเจ้า Pomni นี่
โอ้ยทำเป็นเพลงเดี๋ยวดูฉันนะ
ขึ้นขึ้นขึ้นดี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 โดนแน่โดนแน่โดนแน่
ไอ้พวกแกพวกแกมัวแต่ทะเลาะกันจนฉันน่ะแซงแกไป stage สอง stage แล้วเนี่ย
นี่ฉันมาแล้วฉันตามหลังแกมาแล้วเจ้าหมีฮึบ
ตามมาแล้วเจ้าต่อตามมาแล้วฉันต้องได้ที่หนึ่งฉันบอกไว้ก่อนเลย
โอ้เจ้าหมีกระโดดไวซะด้วยนี่หมี
นี่ไง นี่นี่บอกไว้ก่อน
ฉันจะไม่ยอมได้ที่โหลเด็ดขาด
หมีหรือลิงเนี่ย
อ้าวพูดอย่างนี้เดี๋ยวสวยแกสีหน้าเหมือนลิงยอดต่อตะเบโดคิงคองด้วยบอกไว้ก่อนเลย
จะบ้าเหรอ
นี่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 ตัวนี้หน้าเหมือนแกเลยในก้อนหินเนี่ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวแก เดี๋ยวแกจะเจอหน้าแกเดี๋ยวดูตัวตรงกิจอะมันจะมีตัวหนึ่งหน้าเหมือนแกเลย
โอ้โหโอ้โหฉันหน้าเหมือนแมวใช่ไหม
ใช่แมวอันนั้นน่ะตัวตัวอะไรนะที่มันกำลังดังๆอ่ะ
คาปิบาร่าเหรอเดี๋ยว
เออคาบิบาร่าหน้าเหมือนแกเลยเจ้าต่อตอปิโด
ไปแล้วขึ้นแล้วว้าว
นี่ไงโด
ฉันจะต้องได้ที่สองให้ได้อย่างน้อยฉันต้องไม่ได้ที่โหล
เฮ้ย มีทางลัดปะมีทางลัดปะทางลัดอุ้ยทางลัดทาง ลัดทางลัดดื
Oh my god.
ทางลัดอย่าขี้โกงสิต่อตอร์ปิโด
ด อุ้ยอุ้ย อุ้ยติดติดติด
อุ้ย อุ้ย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 ฉันเจอทางลัดเหมือนกันฉันเจอทางลัดเหมือนกัน
ติดติด ทำไงอ่ะเดี๋ยวนะขึ้นไม่ได้เลย
โอ้ยฉันผ่านแล้วเย่เย่เย
โอ้ย่ฉันติดโอ้เดินธรรมดาก็ได้ไปละโอ้รอด้วยกระโดดไม่ได้อ่ะอันเนี้ยเพื่อนๆโดดได้ปะทุกคนใครโดดได้ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะ อ๋อฉันขึ้นมาแล้วดีแดดดีแดด pop it pop it ฟืบอันนี้อะไรอ่ะกระโดดข้ามไปฝั่งโน้นโอเคฮึบจืบเรียบร้อยโอ้ยเจ้าหนูหวัดดีข้ามเจ้าหนูไปเลยพวกพวกเจ้าหมีกับ Pomni อยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ข้างหน้านี่ไง
อยู่ไกลแล้ว
เนี่ยสีม่วงเนี่ยบันไดม่วงไง
โอ้โห Pomni ไม่รอฉันเลยอึบ
ฉันเนี่ยคือเจ้าแห่งสปริงนะบอกไว้ก่อนนี่
ไม่
เหรอ
แน่สปริง
แกไม่ได้เจ้าแห่งสปริงแกเจ้าแห่งสกัง
สกัง
ฉันไม่ใช่สกางฉันไม่ได้ตดเหม็น
โอ้
สกังตดเหม็นแก
ไปแล้ว ว้าวอ้าว โอ้ไม่ไม่อุ้ยอุ้ยสปริงกิ้งเข้าไปในปากปลาวาน
ฉันยังรอดอยู่ฉันยังรอดอยู่
เดี๋ยวแกเจอกองทัพคาปิบาร่าฉันเนี่ยเจ้าต่อตอปิโด
ฉันเจอแต่วัวตอนเนี้ยเนี่ยฉันเจอแต่วัว
แกเดินมาเถอะเดี๋ยวเจอคาปิบาร่าฉันเนี่ย
โอ้ยนี่หนูนี่มันหนูแฮมสเตอร์
ขอรีบหนูน่ารัก
หนูแฮมสเตอร์ต่างหากเรานี่
อะไรนะหนูหนู hunter เหรอฮะ
หนูแฮม
หนู hunter เดี๋ยวเจอหมี assassin หรอก
ฮึบนี่เออ
เหยียบบนกองเงินกองทอง
โอ้เจ้าหมีที่หนึ่ง
ถึงแล้วอันนั้นที่หนึ่งถึงแล้วเย่เย่เย่นี่นั่งชิงช้า
โอ้โห ชั้นที่สอง
ที่สองอยู่เลยอ่ะ
ว้าย Pomni ได้ที่หนึ่งไปล้างจานเลยไปเลย
ทำไม พวกเธอไวกันเลยอ่ะ
pomni ไปล้างจาน
ไปล้างจาน ไปล้างจานกินแล้วไปล้างจานไปไปไป
มือฉันเปื่อยหมดแล้วเนี่ยฉันต้องล้างจานอีกเหรอเนี่ย
งอ
แกไปล้างจานเดี๋ยวนี้เลยไปล้างจานซะเร็วไปแกก็ไปล้างจาน นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหมีแกว่งเนี่ยแกว่งเร็วขึ้นด้วยนี่
โอ้โห
โอ้นี่โอ้เดี๋ยวแข่งแกว่งแข่งกับฉันก็เลยก็ได้นี่นี่ฉันไม่ต้องใช้
เดี๋ยว มาดิมาแน่จริงก็มาเลย
ชิงช้าฉันแกว่งอย่างนี้โอ้
นี่ดูฉันก่อนดูฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า
นี่นี่นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ้าหมีโอ้โหโอ้โห
นี่ไงเป็นไงยิมนาสติกเลยนี่แน่
โอ้โห โอ้โห
นี่แน่นี่เป็นไงเทพปะล่ะนี่
โอ้โห โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย
เป็นยิมนาสติกเลยนี่เนี่ย
ฉันก็ยังไม่แพ้เธอหรอกเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูฉันหมุนแล้วกันนะ
อ่ะทุกคนไปละ
แล้วต่อตอร์ปิโดนี่ปล่อยมันเล่นคนเดียวไป
เออได้ไง
หน้า สมน้ำหน้า
เจ็บเลย
เล่นคนเดียวไปเลยไปไปไป